เสียงอ่านหนังสือธรรมะ ชุด 26 โอวาทธรรม 26 ปี วันละสังขาร หลวงปู่ขาว อนาลโย 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2552 จัดพิมพ์เป็นธรรมทาน จำนวน 10,000 เล่ม เพื่อน้อมถวายเป็นอาจริยบูชาแด่องค์หลวงปู่ขาวอนาลโย โดยชมรมกัลยาณธรรม กัณฑ์ที่ 14 เทศนาโปรด นายแพทย์อำนวยเกตุสิงห์ ตอน2 ความทุกข์กายเป็นสัตว์ทุกข์ มีอยู่เป็นสิ่งธรรมดา ให้เราตั้งสติ อบรมจิตใจของเรา อย่าให้มันไปยึดถือร่างกาย ถ้าแม้นมันไม่ยึดถือแล้ว ก็จะอบรมจิตใจของเราให้มันสบาย หากใจมันไม่สบาย นี่มันทุกข์หลาย มันทุกข์ก็เพราะยึดเอาอารมณ์นั้นแหละเข้ามายึดถือ อารมณ์ทั้งหลาย อารมณ์ที่พอใจมันก็ยึดเข้ามา อารมณ์ที่ไม่พอใจมันก็ยึดเข้ามา ยึดเข้ามาแล้วก็มาเผาใจ ไม่พอใจก็เป็นเหตุให้คับแคบตันใจ อารมณ์ที่พอใจนั้นเมื่อพลัดพรากไป ใจก็ถูกเผาอีก เป็นเหตุให้โศกเศร้าอาลัยอาวรณ์ถึงมัน สิ่งที่พลัดพรากเป็นวัตถุภายนอกก็ตาม หรือแม้ญาติมิตรก็ตาม พลัดพรากจากไปมันเป็นทุกข์ก็เพราะไม่รู้เท่าอารมณ์ พระพุทธเจ้าว่าของเก่า ของพวกนี้เคยมีมาตั้งแต่เก่า ไม่ใช่จะมีมาเดี๋ยวนี้ เราเกิดมาชาตินี้จึงมาพบปะกันในชาตินี้ สิ่งที่พอใจก็ดีไม่พอใจก็ดี พบปะอยู่ทุกภพทุกชาติ พวกเราเพราะหลงอันนี้แหละจึงพากันไม่เห็นความจริง เพราะหลงเรื่องอันนี้แหละ จึงพากันวนเอาภพเอาชาติอีก เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติ เที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่ร่ำไป เพราะไม่รู้เท่าสิ่งเหล่านี้ พระพุทธเจ้าว่าให้พิจารณาให้มันรู้เท่าสิ่งทั้งปวง น้อมมาอยู่อย่างนี้สำหรับโรค ครอบงำโลกอยู่อย่างนี้ ผู้ไม่รู้เท่าก็พอหัด มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา มีความสุข มีความทุกข์ เสื่อมลาภ เสื่อมยศ นินทา ทุกข์ แปดอย่างนี้ ครอบงำสัตว์โลก เรียกว่า โลกธรรมแปด ครอบงำโลกอยู่เพราะไม่รู้เท่ามัน มันมีอยู่สำหรับโลก เคยมีมาอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา แต่เราไม่รู้เท่า เราก็หวั่นไหวไปกับมัน มีแต่พระพุทธเจ้า พระอริยเจ้า และพระสาวกของพระพุทธองค์ ได้ยินได้ฟังพิจารณาแล้วจึงรู้เท่าไม่หวั่นไหว พระพุทธเจ้าเป็นผู้เลิศในโลก ไม่มีใครจะเทียบถึงหมดทั้งสามโลก ถึงป่านนั้นโลกธรรมนี้ก็ยังครอบงำพระองค์อยู่ แต่พระองค์ก็ไม่หวั่นไหวในโลกธรรมนี้ มีลาภจิตพระองค์ก็ไม่ฟูขึ้น เสื่อมลาภ จิตพระองค์และพระสาวกทั้งหลายไม่ยุบลง ไม่มีความหวั่นไหว มีสรรเสริญก็ไม่ฟูขึ้น มีนินทา มีทุกข์ มีสุข ก็ไม่ฟูขึ้น โลกธรรมนี้มีอยู่อย่างนั้น ใครจะหนีไปไหนไม่พ้น ต้องได้พบอยู่ทุกภพทุกชาติ ครอบงำโลกอยู่ทุกภพทุกชาติ ส่องแสงเป็นชพังคุเบขาต่ออารมณ์ทั้งหลาย ก็สบายเท่านั้นแหละ ไม่มีความหวั่นไหว ไม่มีความสะดุ้งหวาดเสียวต่ออารมณ์ใดๆ เป็นธรรมแท้ๆ ไม่ใช่คน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่ของใคร แล้วแต่จะพิจารณาให้มันเห็น ธรรมเหล่านี้เป็นของกลาง ไม่ใช่ของใคร อัตภาพร่างกายที่เราอาศัยก็ดี สมบัติอันนี้เป็นของกลางไม่ใช่ของใคร ถ้าเรามายึดมันก็จะเป็นทุกข์ เรามายึดว่าเรา ว่าตัวตน ว่าผู้หญิง ว่าผู้ชาย เพราะเห็นว่าตัวว่าตนนี่แหละ เมื่อเขาดูถูกดูหมิ่นก็โกรธแค้น เมื่อเขาสรรเสริญก็ฟูขึ้น ชอบเนาะ ว่าตนว่าตัว พระพุทธเจ้าจึงได้พิจารณาให้มันเห็น แยกออกเป็นส่วนๆว่า ไม่ใช่คน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่ผู้หญิง ไม่ใช่ผู้ชาย หมดทั้งนั้น เป็นของกลางสำหรับใช้ จึงว่าให้พิจารณาให้มันเห็นว่าเป็นธาตุ ธาตุสี่ ปฐวีธาตุ ธาตุดิน อาโปธาตุ ธาตุน้ำ เตโชธาตุ ธาตุไฟ วาโยธาตุ ธาตุลม ประชุมกันเข้าเป็นสกลกายขึ้น เมื่อมีก้อนมีขันธ์ขึ้นแล้วเรียกว่าขันธ์ แล้วมีเวทนาขึ้น ความเสวยอารมณ์เป็นสุขเป็นทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ มีความจำหน่ายว่ารูป ว่าเสียง ว่ารส ว่าโผฏฐัพพะ ว่าธรรมารมณ์ มีความปรุงที่ใจคือจิตเจตสิกปรุง ปรุงดี ปรุงชั่ว แล้วแต่มันจะปรุงไป แล้วก็มีความรู้ขึ้น รู้ขึ้น รู้ไปตามอายตนะ เรียกว่าวิญญาณ ความรู้ รู้วิญญาณทางตา วิญญาณทางหู วิญญาณทางจมูก วิญญาณทางลิ้น วิญญาณทางกาย วิญญาณทางใจ พระพุทธเจ้าจึงว่าคน ว่าธาตุประชุมกัน ธาตุทั้งสี่รวมเรียกเป็น ขันธ์ห้า มีรูปขันธ์หนึ่ง เวทนาความเสวยอารมณ์เป็นสุขเป็นทุกข์ เฉยคือไม่สุขไม่ทุกข์ เป็นเวทนาขันธ์หนึ่ง สัญญาความจำได้หมายรู้ เป็นสัญญาขันธ์หนึ่ง สังขารความปรุงแต่ง ปรุงเป็นบุญเป็นบาป หรือเป็นอะไรก็ตามเรียกว่าสังขารขันธ์หนึ่ง วิญญาณความรู้ทางอายตนะทั้งหกเรียกวิญญาณขันธ์ รวมกันเป็นขันธ์ห้า ขันธ์อันนี้เป็นเครื่องรับรองสิ่งทั้งปวงทุกสิ่งทุกอย่าง อารมณ์ดีก็รับ อารมณ์ไม่ดีก็รับ อะไรอะไรก็รับ รับเอาหมดทั้งนั้น ท่านจึงว่าเป็นของหนัก ไหนคนอยู่ที่ไหนล่ะ นี่เป็นรูปขันธ์ ไม่ใช่คนนะ นี่เป็นเวทนาขันธ์ นี่เป็นสัญญาขันธ์ ไม่ใช่คน สังขารขันธ์ วิญญาขันธ์ ไม่ใช่คน ไหน คนอยู่ไหน ต้องค้นคว้าไป พิจารณาอยู่อย่างนั้น ให้มันเห็นความเป็นจริงของขันธ์อันนี้ หรือให้พิจารณา ปัญจกกรรมฐาน กรรมฐานห้า ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง นี่พระองค์ก็แยกไว้ว่าไม่ใช่คนสักอย่าง แยกออกไปถึงอาการ32 คนอยู่ที่ไหน ธาตุดินมีลักษณะแข็งแข็ง หลายธาตุรวมกัน ไล่ออกไป ธาตุดินมี20 ธาตุน้ำมี12 ไหน คนมีที่ไหน ธาตุไฟอบอุ่น เผาอาหารให้ย่อย ไฟเผาร่างกายให้กระวนกระวาย ธาตุไฟมีสี่อัน นี่ก็ไม่ใช่คน ธาตุลมหก ลมพัดขึ้นเบื้องบน ลมพัดลงเบื้องล่าง ลมพัดในท้องในไส้ ลมพัดทั่วไปในร่างกาย ลมหายใจเข้าออก ธาตุลมหก ไหน คนอยู่ที่ไหน ให้พิจารณาให้มันรู้เท่าว่าเป็นธาตุไม่ใช่คน เรามาหลงอันนี้แหละ หลงว่าตัวว่าตน ว่าหญิงว่าชาย เมื่อเป็นรูปเป็นกายมาแล้ว พระองค์สั่งสอนให้พิจารณาเห็นรูปอันนี้ เกิดเป็นก้อนขึ้นมาแล้ว ประกอบไปด้วยทุกโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ นานา เกิดเป็นรูปมาแล้ว ต้องแตกต้องดับ ไม่ยั่งยืนคงทนอยู่ได้ ให้พิจารณาให้มันเห็น ให้รู้จักชาติความเกิด เกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นทุกข์ ชราความแก่คร่ำคร่า ทรุดโทรมก็เป็นทุกข์ มรณะความตายก็เป็นทุกข์ แล้วก็โสกะ ปวิเทวะ ทุกโทมนัส อุปายาสะ ความคับแค้นอัดอั้นตันใจเกิดขึ้นก็เป็นทุกข์ ท่านให้พิจารณาให้เห็น เกิดขึ้นเป็นทุกข์ทั้งนั้น อยู่ในกองทุกข์ กองทุกข์นี่มันเกิดมาจากไหน เพราะเกิดเป็นรูปเป็นกายขึ้นมา อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มันเกิด ก็คือ ความอยากความหลงนี่แหละ เรียกว่าความกำหนัด ความชอบใจ ความกำหนัดเรียกว่ากาม ความกำหนัดในกิเลสกามวัตถุกามก็ตาม เรียกว่ากามตัณหา เรียกว่าตัณหา ความทะเยอทะยาน ความเพลิดเพลินในอารมณ์ทั้งหลาย ความอยากเป็นอยากมี ความอยากเป็นโน่นเป็นนี่ เรียกว่าภวตัณหา ความไม่อยากเป็น ไม่อยากมี เรียกว่าวิภวตัณหา ความเกลียดความชัง เหมือนอย่างผมงอก ฟันหัก หนังหดย่นเป็นเกลียว ไม่ชอบไม่อยากให้มันเป็น ความแก่ความเจ็บไม่อยากให้มันเป็น แล้วก็ไม่พิจารณาให้มันเห็น ตัณหาทั้งสามนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เที่ยวเกิดเอาทุกภพทุกชาติ เพราะความหลงอันนี้ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ละตัณหาสามนี้ ถ้าละจะละที่ไหน ความอยากตัณหาทั้งสาม กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา มันเกิดที่ไหน ตั้งอยู่ที่ไหน ต้องค้นหาที่ตั้งที่เกิดของมัน จักขุโลเก ปิยรูปัง สาตรูปัง เอตเถสา ตัณหา อุปัชชมานา อุปัชชติ เอตถะนิวิสมานา นิวิสติ ตัณหาจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นที่ตา จะตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่ตา เกิดขึ้นที่หู ก็ตั้งอยู่ที่หู เกิดขึ้นที่จมูก ก็ตั้งอยู่ที่จมูก เกิดขึ้นที่ลิ้น ก็ตั้งอยู่ที่ลิ้น เกิดขึ้นที่กาย ก็ตั้งอยู่ที่กาย เกิดขึ้นที่ใจ ก็ตั้งอยู่ที่ใจ เกิดขึ้นที่รูป ก็ตั้งอยู่ที่รูป เกิดขึ้นจากเสียง ตั้งอยู่ที่เสียง เกิดขึ้นจากกลิ่น ตั้งอยู่ที่กลิ่น เกิดขึ้นจากรส ตั้งอยู่ที่รส เกิดขึ้นจากสัมผัส ตั้งอยู่ที่สัมผัส นี่บ่อนมันทางมันเกิดขึ้น เกิดขึ้นจากจักขุวิญญาณ โสตวิญญาณ ฆานวิญญาณ ชิวหาวิญญาณ กายวิญญาณ มโนวิญญาณ เกิดขึ้นจากการกระทบกันทั้งกาย ทางวาจา ทางใจ นี่ทางมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่อันนี้ เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่อันนี้ เกิดขึ้นจากเวทนา สัมผัส ทั้งกาย ทั้งวาจา ทั้งใจ สัมผัสทั้งรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ เมื่อจำได้ รูปตัณหา ความกำหนัดความชอบในรูป สัททตัณหา ความชอบในเสียง คันธตัณหา ความชอบในกลิ่น รสตัณหา ความชอบในรส โผฏฐัพพตัณหา ความอยากถูกอยากต้อง เย็นร้อนอ่อนแข็ง ฟูกนอนหมอนอันนี้ ทำตัณหาคืออารมณ์ อดีตอนาคตมันสุมอยู่ในใจ เกิดขึ้นเป็นตัณหานี้ ความคิดถึง รูป รส กลิ่น โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ตรึกตรองถึงรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ นี่แหละ ตัณหาจะเกิดขึ้น ธัมมาโลเกปิยรูปัง สาตรรูปัง เอตเถสา ตัณหา อุปชยมานา อุปยชติ เอตถะ นิวิสมานา นิวิสติ ตัณหามันเกิดขึ้นอยู่ที่ไหน ตั้งอยู่ที่ไหน เมื่อจะดับตัณหาที่ไหน ก็จะต้องดับตามอายตนะ สิ่งใดเป็นที่รักสนิทใจในโลกตัณหาจะเกิดขึ้น อะไรเป็นที่รักสนิทใจในโลก ตาเป็นที่รักสนิทใจในโลก ตัณหาจะเกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นที่ตา ตัณหาจะตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่ตา เมื่อจะดับก็ต้องดับที่ตานี้ คือสำรวมไม่ให้มันเห็น มีสติประจำไม่ให้มันดู เหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้สำรวมอินทรีย์ สำรวมตา สำรวมหู สำรวมจมูก สำรวมลิ้น สำรวมกาย สำรวมใจ อย่าให้ไปยินดียินร้าย อย่าดูมัน อย่าฟังมัน ทำเป็นหูหนวก กินอีเก้งเสีย นั่นแหละ มันจึงสบาย ได้ชื่อว่าดับอายตนะ นี่แหละ หมดทุกสิ่งทุกอย่างที่จะไปสู่ทางทวารทั้งหก จักขุโลเก ปิยรูปัง สาตรูปัง เอตเถสา ตัณหา ปะหิยมานา ปะหิยติ เอตถะ นิรุชมานา นิรุชติ บุคคลจะดับก็ต้องดับที่จักขุนี่ บุคคลจะปล่อยวางก็ต้องปล่อยวางที่จักขุ ดับที่จักขุ ดับไปตลอด จักขุโสตะ คานะ ชิวหา กาย ใจนี้ดับไป ปล่อยวางหมดสิ่งเหล่านี้ เห็นว่าตนเป็นของกลาง ไม่ใช่ใครเป็นของกลาง แล้วสมบัติอันนี้เป็นสมบัติดี บริบูรณ์ดี จะใช้ให้มันทำความเพียร ใช้ให้มันเดินจงกรม ใช้ให้มันนั่งสมาธิ ใช้ให้มันค้นคว้าพิจารณาร่างกาย อาศัยมัน มันเป็นสมบัติดี ใช้แล้วเหมือนกับเครื่องทับสัมภาระที่เขาเก็บมา หามาพอทุกสิ่งทุกอย่าง จะปรุงบ้าน ปรุงเรือน ปรุงอะไรก็ตาม ปรุงรถยนต์ เครื่องอะไรก็ตาม เขาหามาแล้วเขาต้องใช้ หามาแล้วปรุงขึ้นแล้ว เป็นรถแล้ว เขาต้องบรรทุกจนเต็มกำลัง เมื่อมันทำขึ้นใหม่ๆนี้ ครั้นมันชำรุดทรุดโทรม มันก็บรรทุกไม่ได้อีกละ เหมือนกันกับร่างกายของเรา มันเฒ่ามันแก่แล้ว ชำรุดทรุดโทรมแล้ว ไม่มีความสามารถจะทำความเพียรได้ เมื่อยังน้อยยังหนุ่ม รีบใช้มันเสีย มันชำรุดทรุดโทรมใช้ไม่ได้ จะนั่งหลายก็เจ็บเอว เดินหลายก็เจ็บแข้งเจ็บขา มันแก่มาแล้ว มันนอนก็เหนื่อย ไม่มีความผาสุก ไม่มีความสบาย เอ้า เป็นอย่างไร นอนตะแคงก็เจ็บ นอนหงายก็เจ็บ ข้างซ้ายอีกก็เจ็บอยู่อย่างนั้นแหละ ของมันเก่า มันแก่มาแล้ว กายมันถูกต้องโผฏฐัพพะ มีแต่เจ็บแต่แข็งหมด เมื่อยังหนุ่มยังน้อยอย่างนี้ ถูกต้อง นั่งนอนอย่างไรก็พอนอนพอนั่ง มันเฒ่าแก่มาแล้ว มีแต่กระดูก นอนไปข้างไหนก็เจ็บ นอนไปไม่ได้นาน 20 นาทีละ พลิกข้างโน่น พลิกข้างนี่ มันแสนลำบาก เมื่อมันยังดีแข็งแรงอยู่อย่างนี้แหละ รีบใช้มันเสีย ทางโลก โลกัตถประโยชน์ ญาตถประโยชน์ อัตตถประโยชน์ ประโยชน์ตนยังไม่ทันได้ ประโยชน์ตนคือทำความเพียร คือทำจิตให้สงบเป็นสมาธิ จิตมันดีแล้ว ให้มันสงบเป็นสมาธิ ครั้นมันเป็นสมาธิแล้ว ทำให้มันแน่วแน่ มีอารมณ์อันเดียวแล้ว ก็จิตนั่นแหละ มันเป็นดวงปัญญาขึ้น มันจะส่องสว่าง มันมีกระแสจิตพุ่งออก พิจารณากายอีก ซ้ำอีก มันก็จะเห็นชัด ครั้นมันสงบแล้ว พระพุทธเจ้าก็ให้พิจารณาสัจธรรมของจริงทั้งสี่ วงเล็บเปิด อริยสัจสี่ วงเล็บปิด ของจริงของดีของพระพุทธเจ้า ของพระสาวกผู้ได้ยินได้ฟังมาแล้ว จริงอย่างนั้น จริงอย่างไร ดีอย่างไร ดีเพราะว่าเหมือนดังพระสาวกท่านทั้งหลาย เบื้องต้นท่านก็เป็นปุถุชนนี่แหละ เมื่อได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า พิจารณาตาม เห็นตาม เห็นแล้วเกิดนิพพิทาในเบญจขันธ์ว่ามันไม่ใช่ของเรา เป็นเพียงของใช้ไม่ใช่ของเรา นี่แหละเห็นจริงชัดแล้ว ก็ละถอนปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ทำให้ปุถุชนเป็นพระอริยเจ้าได้ จึงว่าของจริง สมุทัย สาเหตุให้เกิดทุกข์ก็เป็นของจริงอันประเสริฐ นิโรธ ความดับก็เป็นของจริงอันประเสริฐ มรรคปฏิปทา คือเรารักษาศีล เราภาวนา เดินจงกรม ก็นี่แหละมรรคปฏิปทา เพื่อจะให้ก้าวไปถึงนิโรธ อันนี้การปฏิบัติ การเดินจงกรม นั่งสมาธิ อิริยาบถทั้งสี่อันนี้เป็นมรรคปฏิปทาเรียกว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ผู้ใดปฏิบัติให้มีให้เกิดขึ้นให้สมบูรณ์แล้วด้วยธรรมเหล่านี้เพื่ออบรมจิต มรรคปฏิปทาให้จิตตั้งเป็นสมาธิ มันเกิดสมาธิแล้วก็เกิดญาณเพราะบำรุงมรรคนี่เสียก่อนให้เกิดให้มีขึ้นมรรคแปลว่าทางอันประเสริฐ เป็นทางเดินไปสู่ความวิมุตติความหลุดพ้นจากอาสวะ ให้ถึงวิโมกข์ความพ้นทำเอาเองพระพุทธเจ้าเป็นแต่ผู้บอกทำเอาเองผู้อื่นทำให้ไม่ได้ใครทำใครเอา เหมือนกันกับรับประทานอาหารต้องทานเอาใครตั้งใจทานก็อิ่มท้องเองธรรมมีอยู่ที่ไหน ไม่อยู่ที่อื่นไม่ได้ไปหาเอาที่ป่าที่ดงแม่นหมดทั้งสกลกายนี้แม่นหมดทั้งก้อนนี้แหละเป็นธรรม พระองค์ชี้เข้ามาที่นี่ไม่ได้ชี้ไปที่อื่นชี้เข้ามาสกลกายนี้ใช้อันนี้ทำยืนเดินนั่งนอนมีอยู่นี่พอแล้วไม่ต้องไปหาเอาที่อื่นทุกขสัจก็มีพออยู่นี่แล้วสมุทัยสัจความโลภความโกรธความหลงก็มีอยู่นี่แล้วนิโรธสัจความรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงก็มีอยู่ที่นี่แล้วมรรคปฏิปทาก็มีอยู่ที่นี่แล้ว แม้เราจะเป็นผู้เดินผู้ยืนเป็นผู้นั่งใคร่ครวญพิจารณาหาเหตุผล เราจะไปหาเอาที่ไหนสัพเพธัมมาอนัตตา ทั้งก้อนนี้ไม่ใช่ของใครทั้งหมดไม่ใช่ของใครทั้งหมดทั้งนั้นแต่มันเป็นอนัตตาไม่ใช่ของเราพระพุทธเจ้าบอกแล้ว รูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาสัญญานังอนิจจังรูปังอนัตตา บอกซื่อๆนี่แหละ ไม่มีลี้ลับสักหน่อยแต่เราไม่เห็น มันดูไม่ถูกที่เรานี่ พุทธทาสบอกว่า ตัวกู ตัวของกู เหมือนนกเขานั่นแหละ ครั้นปล่อยวางเป็นของกลางแล้วเป็นของใช้แล้วต้องปฏิบัติ มันอยู่นี่แหละไม่ได้ทิ้งดอก ไม่แม่นของเรา แต่เราอาศัยแล้ว เราก็ต้องปฏิบัติมัน อาบน้ำชำระกายให้มัน นุ่งผ้าห่มผ้าให้มัน มันหนาวก็ห่ม ฝนตกก็ห่ม แดดออกก็ห่ม ต้องรักษาเหมือนกันกับของใช้นั่นแหละ เราจะไปทิ้งเหลเพลพลาด อย่างนั้นก็ใช้การไม่ได้ มีอยู่นี่แล้ว เราไม่ได้ไปเอาที่อื่น พระพุทธเจ้าบอกให้แล้ว ทำแม่นหมด ก้อนใคร ก้อนเรานี่เนาะ สมมุติว่าผู้หญิง ผู้ชายต่างหาก นี่แหละ มันหลงสมมุติ จะว่าก้อนสมุทัยก็แม่นหมดทั้งก้อนนี่แหละ เราหลงสมมุตินี่ แล้วว่าหนังของเราดี ว่าเล็บของเราดี ว่าฟันของเราดี ผมของเราดี สวยงาม งามก็เอาไฟมาเผาให้มันงอ พอมันงอกมา ก็เอาน้ำย้อมมา มันจะขายหน้าเขาก็ย้อมดำ บดมันโป่ง วงเล็บเปิด งอก วงเล็บปิด ขึ้นมามันก็น่าเกลียดขึ้นขายหน้าขึ้น หนังหน้ามันเหี่ยว ก็เอาอีหยังมาทา แล้วก็เอาครุถังน้ำอีหยังตั้งบนหัวนี่ มันร้อนนี่ มันไม่ชอบ มันเบื่อหน่าย มันร้อน ให้หนังหน้ามันแห้ง มันลอกออก เหมือนกันกับไข่อันนี้ มันลอกออก มันก็อยู่ไปสัก 2-3 วัน มันก็เหี่ยวอย่างเก่าอีก คือเก่า โอ้ย อันนี้ไม่ชอบละ ความไม่ชอบมันก็วิภวตัณหานะ แล้ว 2-3 วัน มันก็ลอกออก มันก็เหี่ยวคือเก่า นี่แหละ มันหลงอันนี้ละ แม่นตัวสมุทัยหมดทั้งก้อน ผมมันก็ตัวสมุทัย เล็บ ฟัน หนัง แม่นหมด แม่นตัวมรรคหมดทั้งก้อน ครั้นชำระ ครั้นพิจารณาดู แม่นตัวนิโรธ แม่นตัวทุกข์ทั้งหมดทั้งก้อน ผมไม่สะสางมันก็เหม็นสาบ ต้องสะต้องสาง เล็บเอาไว้ยาวมันก็น่าเกลียดน่าชัง ดำก็ปัญญังน่าเกลียด เขี้ยวฟัน ถ้าไม่ขัดไม่ถูมันก็มีขี้เต็ม มันไหลออกทั้งกลางวันกลางคืน ทั้งเก้าทวารนี่แหละ ไหลออกไม่มีรู้ตัว ว่าตัวดีอยู่ ว่าดี ว่าหอม พระพุทธเจ้าว่าให้ดู ให้พิจารณา ให้ดูความไม่งาม อสุภะ อสุภัง ปฏิกูล น่าเกลียด อัตภาพร่างกายนี้ไม่ให้เห็นว่าเป็นอสุภะ คือความสวยงาม มันหลงอะไรล่ะ มันหลงหนัง